สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค 15101 ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ แสดง วิธีทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สูตรการหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาว คูณความสูง หรือพื้นที่ฐาน คูณความสูง ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตร 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1,000 ลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร โจทย์ปัญหา วิเคราะห์โจทย์ปัญหา และเขียนแสดงวิธีทำ ข้อ 1 ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดภายใน มีความกว้าง 40 เซนติเมตร ความยาว 60 เซนติเมตร และสูง 50 เซนติเมตร ถังใบนี้มีความจุกี่ลิตร วิธีทำความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง ดังนั้นความจุของถังเท่ากับ 40 คูณ 60 คูณ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 120,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เนื่องจาก 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 1 ลิตร ดังนั้นถังใบนี้มีความจุ 120,000 หาร 1,000 เท่ากับ 120 ลิตร ตอบ ถังใบนี้มีความจุ 120 ลิตร หมู่บ้านแห่งหนึ่งทำถังเก็บน้ำฝนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ด้วยปูนซีเมนต์หนา 25 เซนติเมตร โดยมีความกว้างและความยาวภายในเท่ากันคือ 12 เมตร และมีความสูงภายใน 3 เมตร ถ้าในฤดูฝนปีนี้ เก็บน้ำฝนได้ 3/4 ของความจุของถัง จะได้น้ำฝน มีปริมาตรเท่าใด ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง ดังนั้นถังน้ำใบนี้มีน้ำฝน 12 คูณ 12 คูณ 3 คูณเศษ 3/4 ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ 324 ลูกบาศก์เมตร ตอบจะได้น้ำฝนมีปริมาณ 324 ลูกบาศก์เมตร กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดภายในกว้าง 15 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตร และสูง 30 เซนติเมตร ถ้ากล่องนี้มีน้ำตาลทรายบรรจุอยู่ 4/5 ของความจุของกล่อง จะมีน้ำตาลทรายกี่ลิตร วิธีทำความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง ดังนั้นกล่องมีน้ำตาลเท่ากับ 15 คูณ 20 คูณ 30 คูณเศษ 4 ส่วน 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 7,200 ลูกบาศก์เซนติเมตร เนื่องจาก 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 1 ลิตร ดังนั้นถังใบนี้มีความจุ 7,200 หาร 1,000 เท่ากับ 7.2 ลิตร ตอบจะมีน้ำตาลทราย 7.2 ลิตร สรุปบทเรียนการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เริ่มจากทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา ดำเนินการตามแผนและตรวจสอบ ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญ แหล่งที่มาของบทเรียนนี้ เด็กๆมีอะไรสงสัยก็ถามซักถามคุณครูที่อยู่ในชั่วโมงนะคะ หรือจะเปิดคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ในภาคเรียนที่2เราก็จบนะคะ จบบทที่การหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยม สวัสดีค่ะ